สวัสดีครับทุกคนบ่าวเบียร์ธาตุพนมครับ ตอนนี้เบียร์ก็อาบน้ำนะครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ ก็กำลังจะเข้านอนนะครับผม โอ้ครูติ๋วเป็นเบิงเบิงซีรีส์ นะครับเบิงซีรีส์นะครับพี่น้องคุณนะ ทีวีมีบ่เบิงเด้ เบิงในโทรศัพท์เบิงซีรีส์ใส่ขาตั้งกล้อง เบียร์เสียถ่ายคลิปกับบริใส่นะครับเพิ่นคุณนะ ใส่ขาตั้งกล้องเบิงซีรีส์เงือดหลาย บ่ได้สนใจผัวเลย ผมมาบ้าน
อืม อืม อะไรทำทำไมเนี่ย ดูซีรีส์อยู่
มานี่ ตอนนี้นะครับ
อะไรคะ
นี
โอ้มีตังมาด้วย
่ ตังหนึ่งพันบาทนะครับ
อืม
ตังหนึ่งพันบาท อันนี้ของผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่ อ่ามอบให้เบียร์
ตัดไปก่อน
นะครับ ที่มอบให้เบียร์อ่า
ตบซีรีส์
ให้รางวัลถ่าย เอ็ม วี นะครับนะ
อื ม
เขาให้รางวัลเบียร์พันหนึ่ง
ใช่ไหม
แต่ว่า ให้เบียร์นะเอาตังค์นะให้ครูติ๋วเก็บ
ใช่ไหม
สรุปเบียร์กับบริใส่เบียร์ก็ต้องเอาให้ครูติ๋ว
ก็เอากระเป๋ามาแล้วเนี่ยใส่เนี่ย
โอ้โหใส่กระเป๋าใหม่พอดีเลย นะครับ
ใส่ไงเนี่ย
อันนี้ให้ครูติ๋วเก็บนะครับ เจ้าก็บริใส่ให้กัน เจ้าเก็บ เขาเอาเงินให้เบียร์แต่ให้ครูติ๋วเก็บ สรุปเราก็ไม่ได้ใช้ <laughs> เก็บไว้นะครับ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่
ไม่อยากจะดีด้วยนะคะ
อ่ามอบตังค์ให้เรานะครับ หนึ่งพัน บาทให้เบียร์แบบ เป็นรางวัลในการเฮ็ด เอ็ม วี นะครับ เบียร์ก็จะทำ เอ็ม วี ใหม่ เร็วๆนี้แน่นอนนะครับ มี เอ็ม วี ใหม่แน่นอนนะครับ อ่ะให้ครูติ๋วเก็บ
ขอบคุณค่ะ
นะครับ เก็บไว้เอาไว้ใส่ในอนาคตข้างหน้าเนาะนะครับ
อืม ใส่กระเป๋าแล้ว
ใส่กระเป๋าใหม่เลยนะครับ
ขวัญถุงเลยนะเนี่ย
เก็บไว้ เป็นเงินขวัญถุงเนาะ อันนี้กระเป๋าจากพี่มุก
เราจากพี่มุก
ขอบคุณพี่มุกนะคร
ขอบคุณทั้งกระเป๋านะคะ
ับ
แล้วก็เงินขวัญถุงด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
เก็บไว้
ที่มอบให้หมอเบียร์นะครับ ก็
มอบไม่บ่าวเบียร์แต่ว่าให้เขาเก็บได้ล่ะ
อืมให้ติ้วเก็บติ้วก็บ่ได้ใส่ ติ้วก็เก็บ ติ้วก็บ่สามารถซื้อได้เพราะมันเป็นเงินเบียร์
ใช่ไหม
ก็ให้ติ้วเก็บ นะครับ
อืม
อ้าวเราก็จะใช้ในในวันหนึ่งที่จำเป็นนะครับ ก็จะเก็บไว้นั่นแหละนะครับเดี๋ยวก็มีเงิน เงินที่เราที่จะต้องใช้เราก็มีอยู่แล้วนะครับผมนะก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่มอบให้นะครับ ก็จะเก็บไว้ เอาไว้ทำให้ลูกให้ลูกดีกว่า
ลูกก็ยังไม่มา
นะครับ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ผมก็ วันนี้ก็มารับก๋วยเตี๋ยวนะครับ มารับเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะเดินทางไปแต่เช้านะครับ จะเดินทางไปแต่เช้าไป หาพี่นัทกันกับพี่เพชรกันนะครับก็เรากำลังเฮ็ดครัวไหม
อืม
กำลังเร่งเฮ็ดครัวมื้ออื่นสิ มีกิจกรรมหยังหลายหลายอย่างแม่นนะครับ
จัดบ้านบ่
มื้ออื่น เอาเสื้อยาวไปนำเด้อมันหนาวเด้แต่ว่าบ่ต้องเอาไปหนาเด้อมันบ่หนาวขนาดนั้น ส่ำเปิดแอร์ซาวห้าแหละ แม่น แต่ว่ามื้อมื้อก่อนก่อนน่ะมื้อนั้นน่ะหนาวแต่ว่า
หนาวมันลมสองสามวันนะมันลมใช่ไหม
อืมแม่นแต่ว่านี่บ่หนาวปานใดปานใดเบียร์จอยกันบ่มึงหนาวเป็นอันนี้
อืม หน้าเราออกไปอากาศเย็นใช่ปะ
อืมอากาศเย็น
ก็ผอมลงอยู่นิดหน่อยก็ดีแล้วล่ะลดหุ่นนะ
สิบ่กินอันนี้สิบ่กินอัน
ไม่กินน้ำหวานแล้วใช่ไหมคะ
บ่กินบ่กินน้ำหวานอะสิกินแต่น้ำเปล่า
อืม
เอฟ ซี บอกว่าก่อนกินข้าวเนี่ยต้องกินน้ำก่อนแม่ติ๋วแต่ก่อนบ่ค่อยกินน้ำเนาะ
เจ้าไม่กินน้ำเปล่าไงก็บอกอยู่ให้กินน้ำเปล่า
อืม บ่ค่อยกินน้ำแหมต้องกินน้ำก่อนแล้วก็ค่อยกินข้าว
เออแล้วมันก็จะกินข้าวน้อย
อืม
แล้วก็กินน้ำเข้าไปมันก็จะอิ่มเร็ว
อืมอันนี้เบียร์ใส่
จะไม่อ้วน
กินข้าวจนแน่นท้องแล้วไปกินน้ำอีกมันก็ปึ้งขึ้นมาอีกเลยก็เลยแบบเออรู้ รู้วิธีแล้วนะครับผมนะฮะ
กินเยอะไงเพื่อนอ่ะ
อืม บิดโรงเรียนจักมื้อนี่ไปเสาร์อาทิตย์มาวันอาทิตย์บ่
ก็ใช่ก็มาวันนี้แหละเพราะต้องทำงานไงวันจันทร์อ่ะ
อืมโอเคก็คุณติ๋วก็จะไปพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับวันเสาร์ แล้วก็นอนคืนนึงนะครับแล้วก็กลับวันอาทิตย์ นะครับตอนแลงๆมาถึงเนาะ
จ้ะ
นะครับที่นอนเบียร์ท่านน่ะนั่นเบียร์เบียร์เอาเสื่อมาทับกันเด้ มันสูงเพราะว่าเต็นท์มัน มันจึงบ่เปื้อนอะนะเพราะว่าเบียร์ย่างเข้าย่างออกได้ซักทั้งกระเป๋าทั้ง อิหยังรกอยู่นะ
ต้องปิดดีๆระวังนอนข้างล่าง
แม่นแล้วไปสิมื้ออื่นนี่ไปแวะซื้อตะกร้าก่อนดีกว่าตะกร้าเอาไว้ใส่เสื้อผ้าแหม เวลามาก็เอาใส่กระทับใส่กร้ามาเลยไหม
อืม
อืมว่าจะเอากระเป๋ามาไว้อยู่จะเอาเสื้อผ้าใส่ตะกร้าไว้ นะครับก็โอเคนะครับคืนนี้ก็ก็มาถึงบ้านแล้วนะฮะอย่างปลอดภัยนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ ให้การรับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับบาเบียคุณติ๋วด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับ สวัสดีครับ